อันนี้ผมไปเอาเตารีดนะครับนาบ ด้านหน้าโทรศัพท์ให้มันร้อนแล้วก็ ค่อยๆแงะตัวนี้ออกนะครับแงะหน้าจอออก โดยใช้ตัวนี้นะครับโดยใช้ เพราะว่าเขาจะติดกาวไว้นะครับ <coughs> เขาทากาวไว้ ทากาวหน้าจอไว้ แล้วก็เนี่ย ค่อยๆนะครับเป็นอันนี้หน้าจอมันแตกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระวังมือนะครับ <coughs> มันเป็นกระจกระวังบาดมือนะครับ โอเคออกได้แล้วนะครับนี่ หน้าจอออกได้แล้วแล้วก็เอา ตัวนี้ไปเปลี่ยน กับแบต ด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วย นะครับ อันนี้คือหน้าจอ นอกในด้วย หน้าจอนอกมันแตกข้างใน อันนี้ต้องทั้งเซตนะครับต้อง ขอเราว่ายกเซตเลย นี่นะครับ อันนี้คือยกเซต เปลี่ยนยกเซตนะครับต้องเปลี่ยนยกเซตนี่ ทีนี้อะไรแล้วก็ <coughs> เก็บไว้นะครับห้ามหายนะครับแล้วว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยแกะออกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ